ฟุตบอลไทยกำลังจะเปลี่ยนแปลง FIFA ยืนยันว่าจู๊ด เบลล์กองหน้าที่มีเชื้อสายไทย อังกฤษของครอบครัวซุ่นทรัพย์จะลงเล่นในทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงสร้างความรู้สึกตื่นเต้นในสายการกีฬาได้ และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่คนอื่นกำลังพลาด สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ FIFA ได้ส่งเอกสารรับรองว่าจู๊ด เบลล์สามารถเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยได้อย่างเป็นทางการในการแข่งขันทั้งระดับ AFC และ FIFA นักเตะที่มีอายุเพียง สิบเจ็ด ปีนี้ถูกเรียกชื่อเข้าร่วมทีมชาติไทย ในการแข่งขัน สอง นัดคือการแข่งขันเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์และการแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด กับศรีลังกา แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงสร้างความสนใจ การรับรองความสมัครใจของ FIFA ยืนยันว่าจู๊ด เบลล์มีสัญชาติไทยอย่างแท้จริง และเป็นการเปิดโอกาส ให้นักเตะที่มีความสามารถสูงได้แสดงฝีเท้า ในสนามกีฬาระดับชาติ ซึ่งเป็นข้อสังเกตสำคัญสำหรับการพัฒนาฟุตบอลไทยในอนาคต แต่ทำไมฟุตบอลไทยจึงต้องการนักเตะเช่นเขา การเพิ่มความลึกของทีมชาติไทย ด้วยนักเตะที่มีเชื้อสายต่างชาติ อาจเป็นเรื่องที่สร้างความแตกแยกในบางมุมแต่ก็เป็นการเพิ่มความหลากหลาย และความสามารถให้กับทีมจู๊ด เบลล์ที่มีความสามารถในการจัดการบอลและการสร้างโอกาสในการทำประตูจึงเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับทีมชาติไทย และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น จู๊ด เบลล์จะรายงานตัวกับทีมชาติไทยในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเตรียมตัวเพื่อลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่กำหนดไว้ และนี่คือสิ่งที่คุณคิดว่าสำคัญ การเพิ่มนักเตะที่มีเชื้อสายต่างชาติเข้ามาในทีมชาติไทย อาจเป็นเรื่องที่สร้างความคิดเห็นต่างๆ แต่ก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเตะที่มีความสามารถสูง และเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับฟุตบอลไทย คุณคิดว่าจะมีผลกระทบอย่างไรต่อฟุตบอลไทย ในอนาคต อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง